ก่อนเริ่มคอนเสิร์ตเหล่าบรรดาแฟนคลับป๋าเบิร์ดทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ต่างก็รอคอยที่จะชมคอนเสิร์ตเบิร์ดอาสาสนุกในรอบการกุศลครั้งนี้กันอย่างเนืองแน่นมากๆค่ะซึ่งต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าเตรียมพร้อมทั้งร้องทั้งเต้นเพื่อมาสนุกกันอย่างเต็มที่ค่ะ
อุ้ยตั้งตารอมากค่ะ3-4 เดือนปีที่แล้วนะพอรู้ว่าพี่เบิร์ดเปิดนะคะ นี่เลยค่ะ คนนี้เลย
ผมไปจองเองครับ ผมไปจองเองทั้งหมดเลยครับ
13 คน
ผมไปต่อคิวอยู่4 ชั่วโมง แต่ได้ตั้งแต่ชั่วโมงที่หนึ่งอะ
รักพี่เบิร์ดมาก อ๋อ ก็ต้อง too much สิคะ Loving you too much so much very much right now.
ก็รอมานานมากค่ะเพราะว่าเป็นแฟนคลับพี่เบิร์ดนี่ตั้งแต่แบบสมัยเด็กๆเลยจนตอนนี้เป็นวัยรุ่นก็ดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดทุกรอบเลยจนตอนนี้ก็ยังรอพี่เบิร์ดค่ะแล้วก็วันนี้จะเป็นวันที่ดีใจมากเพราะได้ดูพี่เบิร์ดละค่ะ ก็ต้องเป็นเพลงอยู่คนเดียวค่ะเพราะว่าฝึกร้องแบบมานานมากแต่ว่าก็ซ้อมท่าเต้น Love You So Much ด้วย
เพียงแค่เสียง intro เพลงฮิตอย่าง Too Much So Much Very Much ที่มีท่าเต้นน่ารักโดนใจดังขึ้นเท่านั้น ก็ทำเอาผู้ชมทั้ง Impact Arena เมืองทองธานีลุกขึ้นเต้นพร้อมกับร้องตามกันดังสนั่นลั่นฮอกันเลยทีเดียวค่ะ สมกับที่บรรดาแฟนคลับของป๋าเบิร์ดซูเปอร์สตาร์ตลอดกาลของเมืองไทยรอคอยกันกลับมาขึ้นคอนเสิร์ตของเขาอีกครั้งค่ะ
สวัสดีครับ เฮ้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  มาลงมาเลยลงมาเลย สวัสดีครับสบายดีไหมหรือใครจับ มันเธอจะซึมมันเธอจะเซ็งมันจะเบื่อ เห็นเธอในใจเห็นเธอหมดไฟแล้วเป็นห่วง
ซึ่งคอนเสิร์ตเบิร์ดอาสาสนุกในครั้งนี้ก็ไม่ทำให้แฟนคลับทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ผิดหวังกันเลยแม้แต่น้อยค่ะ เพราะป๋าเบิร์ดเขาขนเพลงฮิตทั้งใหม่และเก่ามาอัดแน่นสร้างสีสันความสนุกในคอนเสิร์ตครั้งนี้กันอย่างเต็มอิ่มเลยทีเดียวค่ะ
เปิดใจให้ลองเปิดตาให้สนุก
ตามมาด้วยแขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์สาวคริสหอวังที่ได้ออกมาโชว์สเต็ปการแดนซ์คู่กับป๋าพันปีในเพลง One Two Three Four Five I Love You
One two three four five I love you.
และก็ต่อด้วยหนูนาหนึ่งธิดานางเอกสุดฮอตที่มาในคอนเซปต์หวานๆใสๆกับเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องกวนมึนโฮอย่างรักไม่ต้องการอะไร
ต้องการเวลา ลมหายใจ ฉันหัวใจ เธอหยุดยั้งวันเวลา
ตามติดมาด้วยเพลงว่านาสวาดซึ่งงานนี้หนูนาสามารถโชว์ลีลาศสร้างความหวานให้คนทั้งหอได้ซึ้งกันไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ ปิดท้ายด้วย big surprise กับพี่นกสินจัยเปล่งพานิชที่จับไมค์มาร้องเพลงคู่กับป๋าเบิร์ดในบทเพลงบุพเพสันนิวาสและก็พรหมลิขิตค่ะ
ฉันเชื่อ เพราะเมื่อพบเธอ ฉันเพ้อมากมายต้องหลง พะวงไม่ว่า ไม่นายกมล
และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเพลงช้าๆ เพราะๆ อย่างอยู่คนเดียว ที่สะกดผู้ชมทั้งฮอลล์ให้ได้เคลิ้มตาม ชนิดที่เรียกว่าอินไปกับบรรยากาศที่สุดแสนโรแมนติกกันเลยทีเดียวค่ะ
ก็เลยเสียดาย มันปวดใจจะบอกใครก็ไม่ช่วย เพราะรักเองเจ็บเอง
และการขึ้นเครนวนไปรอบๆฮอลล์เพื่อได้ใกล้ชิดกับแฟนๆ มากที่สุด ก็ยิ่งทำให้เหล่าแฟนคลับของป๋าเบิร์ดนั้น ต่างก็อิ่มอกอิ่มใจไปตามๆกันค่ะ
เที่ยวแบบขำๆก็เจ็บประจำก็เลยต้องอยู่คนเดียว